สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับเดือนนี้แต่ก็จะกลับมา แล้วก็อ่านเหมือนเดิมก็คือเปิดไพ่พลังงานฝั่งคุณนะคะ เปิดไพ่พลังงานฝั่งเขา แล้วก็จะมาสับไพ่นะคะเลือกไพ่มาครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็ เปิดเป็นพลังงานระหว่างคุณกับเขา ให้มันออกมาเป็นเรื่องราวแล้วก็สตอรี่สำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ขออภัยด้วยพูดไม่ค่อยชัด <laughs> จริงๆเดี๋ยวสับไพ่ไว้แล้วนะคะ ขออนุญาตสับเลยแล้วกันเนาะ พลังงานฝั่งคุณนะคะ เป็น The Strength นะคะ อืม คุณอาจจะเคยมีการแบบเดินหนีจากออกมาจากความสัมพันธ์หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเนาะ ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า มันไปต่อไม่ได้นะคะ มัน มัน มันตันนะคะ เนี่ย ตอนนี้คุณก็อยู่ในภาวะที่แบบว่าพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะ ควบคุมสถานการณ์เนาะ เนี่ย แล้วคุณเหมือนกับว่าเดินหนีออกมาจากสิ่งที่แบบว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ใช่พื้นที่ของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อาจจะเป็นความสัมพันธ์หรือว่าสถานการณ์ในเรื่องการเงินก็ได้เนาะ ที่เหมือนกับว่าคุณอะ ต้องไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เพราะว่าตอนนี้ชีวิตของคุณเหมือนกับว่ามันต้องควบคุมให้ไปข้างหน้าให้ได้อะไรเงี้ย เนี่ย คุณมีความโศกเศร้าเสียใจนะคะ แล้วก็มีอาการแบบว่าพยายามที่จะเยียวยาตัวเองอยู่นะตอนนี้ โดยการที่คุณเนี่ยพยายามที่จะมีสเตรนจ์นะคะ พยายามหาจุดแข็ง ใช้จุดแข็งในตัวเองอะค่ะ เข้ามารักษาเยียวยาสถานการณ์นี้ แล้วก็รักษาตัวเองด้วยอะไรเงี้ย อืม ไปขออีกใบหนึ่ง ว่าชาวราศีมังกร อืม เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ ครอบครัวหรือว่าคนรักที่คุณแบบว่าค่อนข้างมั่นคงด้วยเนาะ หรือว่าเคยมีสถานะกันนะคะ เนี่ยคุณออกมาจากความสัมพันธ์นี้เนาะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้รับการดูแล จากเขาเท่าที่ควรนะคะ อาจจะเป็นการ อาจจะเป็นเรื่องของเวลาก็ได้เนาะ อืม มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นคงแล้วก็ไปต่อไม่ได้เนาะ อืม เขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณหรือว่าเขาเนี่ยอาจจะไปโฟกัสที่งานมากจนเกินไปนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยยังไงก็ไปไม่รอดเนาะ เพราะว่าเหมือนคุณเนี่ยเป็นคนที่ต้อง ควบคุมสถานการณ์ประคับประคองนะคะ ความรักให้มันเดินไปข้างหน้าอยู่เพียงฝ่ายเดียวนะ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเอาแต่โฟกัสเรื่องตัวเองนะคะ แล้วก็โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินของตัวเองเป็นหลักอะไรเงี้ย มันเลยทำให้ ความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยมันตกมาอยู่ที่คุณเนาะ อืม หรือเวลาบางครั้งที่เขานะคะ ควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ย เขาก็อาจจะแบบ อาจจะมีอารมณ์ใส่คุณก็ได้เนาะอืมอาจจะมีคำพูดหรือว่าการกระทำนะคะที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณรับไม่ได้แล้วคุณรับไม่ไหวแล้วกับสถสถานการณ์นี้ที่เป็นอยู่อะไรเงี้ยค่ะอืม หรือบางครั้งเขาอาจจะเมินเฉยกับคุณไปเลยอะไรเงี้ยเหมือนคุณเป็นธาตุอากาศอะค่ะอืมมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถูกปิดกั้นจากเขาอะไรเงี้ยอืมมันก็เลยทำให้คุณอยากเดินไปข้างหน้านะคะกับชีวิตมากกว่าอะไรเงี้ยหรือว่าพยายามควบคุมสติอารมณ์ณตอนนี้ไว้อยู่เพื่อที่จะไม่ให้มันเอ่อดราม่าจนเกินไปอะไรเงี้ยอืมคุณก็ค่อนข้างมีสตินะเท่าที่ต่ายดูก็คือเป็น energy ของชาว ตอนนี้คุณเป็น energy ของชาวธาตุไฟอะค่ะอืมเป็นชาวธาตุไฟที่เป็นชาวสิงห์ มีทั้งความหนักแน่นจากความที่คุณเป็นมังกรเองเนาะแล้วก็ยังมีอารมณ์ของชาวธาตุสิงห์เนี่ย มีไฟ ที่จะมาปลุกให้ตัวเองเนี่ยค่ะ อืม grounded เนาะก็คือเอ่อยืนติดพื้นเนาะ อารมณ์แบบไม่หวั่นไหวแต่ว่าอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแออะไรประมาณนี้ค่ะอืมที่ต่ายจับได้คือ energy ของคุณหลักๆนะตอนนี้คือประมาณนี้นะคะโอเคมาดูกันดีกว่าว่า แล้วคนของคุณนะคะคนที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเขาคนนั้นเป็นยังไงเนาะ เอ่อ energy ของเขาจะเป็นอย่างที่ต่ายแบบเล่าไปหรือเปล่าว่าเออเขา เป็นแบบพวกที่บ้างานเนาะหรือว่าอาจจะสนใจสิ่งอื่นมากกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยอืม ขอ energy ของคนที่ชาวราศีมังกร คุยด้วยหน่อยค่ะ เขาเหมือนแบบอืมเขาเหมือนไม่ค่อยแบบสนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะโอเคเขาอาจจะเป็นคนที่มีความรักนั่นแหละแต่ความรักของเขาอ่ะเป็นความรักแบบแห้งแล้งอะค่ะอืม มีแฟนก็เหมือนไม่มีอะไรเงี้ย หมายถึงว่าเขาอะทำให้แฟนรู้สึกว่ามีแฟนแล้วเหมือนไม่มีอะไรเงี้ยเออเป็นคนที่เที่ยงตรงนะคะ เที่ยงตรงพูดตรงๆ ไม่อ้อมค้อมนะคะกับคุณมันเลยอาจจะทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่า คุณต้องกลับมาอยู่ เอ่อกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าในลึกลึกๆภายในใจแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าก็มีหัวจิตหัวใจนะคะมีความรัก แล้วก็ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเดินจากไปหรือเปล่า หรือว่าคุณเสียใจอะไรอย่างเงี้ยอืม เนี่ยในอดีตที่ผ่านมามันเคยมีเรื่องแบบให้ต้องเจ็บปวดใจกันไปอะไรเงี้ยค่ะเออแล้วหรืออีกในนึงเนี่ย เขารู้สึกเสียใจเนาะที่ทำ เอ่อให้คุณนะนะคะ อืม มันมีไพ่รักสามเศร้าขึ้นมา อีกนัยหนึ่งเขายังไม่ ทิ้งความรู้สึก เก่าๆจากคนรักเก่าในอดีตก็ได้นะคะ เขายังแบกรับมันไปอยู่ เนี่ย เพราะว่ามีไพ่ Queen of Cup ขึ้นมานะคะ เป็นคนที่ ยัง เก็บความรู้สึกนั้นไว้อะค่ะ อืม ยังแบกรับความรู้สึก แล้วก็ความรักเนี่ย ความรักที่เขาเคยเจ็บปวดมาเนี่ยค่ะ เหมือนเขายังแบบแบกรับมัน มันมาด้วยอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เขากลายเป็นคนเย็นชากับคุณหรือเปล่า ในขณะที่เขาเองเนี่ยก็เข้ามา เอ่อ สร้างปฏิสัมพันธ์กับคุณอยู่อะไรเงี้ย มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหมือนถูกปิดกั้นจากเขาอะไรเงี้ยค่ะ อืม เขาอาจจะเป็นคนที่พูดตรงๆก็ได้เนาะ พูดถึงเรื่องของของความสัมพันธ์เก่าๆ หรือว่าแม้กระทั่งความสัมพันธ์กับคุณณตอนนี้อะไรเงี้ย เขาค่อนข้างตรงอะค่ะ อืม มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบ คุณต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากกับเขาอะไรเงี้ย อืม เพื่อที่จะแบบให้ความสัมพันธ์อะมันยังไปต่อได้ ถ้าอันนี้ในกรณีที่คุณยังคบกันอยู่นะ มันก็เหมือนกับว่าภาระทั้งหมดอะค่ะ มันยังตกไปอยู่ที่คุณอะไรเงี้ย อืม แต่ถ้าคุณนะคะ เดินจากออกมาแล้วเนี่ย เขาเองก็รู้สึกเสียใจเนาะ เขารู้สึกเสียใจที่แบบว่าสร้างภาระทางจิตใจตรงเนี้ย ให้มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ แต่เขาก็ยังแบบว่านั่งจ้องมองแล้วก็ทบทวนความรู้สึกนั้นอยู่ แต่ถามว่าเขาเป็นคนที่รู้สึกอยากเริ่มรัก อยากเริ่มต้นไหม ตอนนี้คือเหมือนกับว่าเขายังไม่ได้อยากเริ่มต้นรัก หรือว่าอยากเริ่มต้นปฏิสัมพันธ์อะไรกับใครนะตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะ อืม มา มาดูกันดีกว่าว่าแล้วไพ่จะบอกเรื่องราวของคุณกับเขาว่ายังไงนะคะ อืม แต่มีการอยากพูดคุยแล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่ๆนะ แต่มองว่านะคะ อยากมีการ มาคุยกันนะคะ ให้มันเคลียร์ ให้มันชัด ให้เคลียร์คัดอะไรอย่างเงี้ย อืม ก่อนที่จะไปมีการเริ่มต้นกับตัวเองหรือว่าเริ่มต้นกับความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เนี่ย แล้วก็อยากวนกลับมา มีไพ่หกถ้วยนะคะ แต่รู้สึกไม่ค่อยมั่นคงเลยวันนี้ <laughs> เป็นอะไรก็ไม่รู้ พูดก็ไม่ค่อยชัด อืม โอเค มาดูเรื่องราวกันดีกว่านะคะว่าเรื่องราวระหว่างชาวราศีมังกรนะคะ กับคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่นะคะ อืม ตัวเขาในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ หรือว่าเพิ่งเป็นอดีตกับคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาก็เคยเสียอกเสียใจนะกับสิ่งที่มันแบบว่าล้มไปจบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับเขาก็เริ่มเยียวยาได้แล้ว ออกมาจากความเจ็บปวดนั้นแล้ว ส่วนตัวคุณเองเนี่ยก็เหมือนกันนะคะ จากที่เคยคิดมากคิดเยอะกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือว่าเรื่อง เอ่อ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คุณก็เคยแบบว่าเอามานอนคิดทบทวน แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับคุณแบบว่าโอเค รู้แล้วว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ย อืม figure out แล้วว่ามันเป็นอะไรอะไรเงี้ย อืม เนี่ยมันมี The Judgment กลับหัวนะคะ ในฝั่งของเขา มันเหมือนกับว่าเขาเองเนี่ย เหมือนได้มีการตื่นรู้เนาะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ว่าในอดีตเนี่ยเขาเคยทำอะไรไว้อะไรเงี้ย การไม่ได้ให้ความยุติธรรม การไม่ได้แบบสะสางในเรื่องที่ควรจะสะสางอะไรเงี้ย มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันอยู่ในจุดที่แบบว่าแตกหักอะไรเงี้ยค่ะ อืม แต่มองว่าคุณเนาะเป็นคนที่เพิ่งเลิกกับเขาไปนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขา คนที่เขากำลังนั่งทบทวนอยู่นั่นแหละ ในฝั่งแรกที่มันขึ้นไพ่ Queen of Cups ใช่ไหม แล้วกับ เอ่อ แล้วขึ้นตั้งหัวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาตอนนี้อาจจะกำลังคิดมากคิดเยอะเรื่องของคุณอยู่นะคะ เหมือนกับยังลืมไม่ได้ ยังจ้องมองยังโฟกัสอยู่กับ เอ่อ ความสัมพันธ์ของเขาที่มีกับคุณอยู่อะไรเงี้ย เนี่ย มันเคยมาเป็นครอบครัวกันเนาะ เป็นคนที่เคยมั่นคงต่อกันอะไรเงี้ยค่ะ ในตอนนี้เขาเองเขาก็อยากให้มันกลับมาแบบนั้นเนาะ อืม อยากกลับมา รีเทิร์น อยากกลับมาคุย อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ กับคุณอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย เนี่ย มีการส่องนะคะ มีการส่อง มีการมองนะคะ อืม คือเหมือนเขาก็ยังไม่ได้ละคุณจากสายตาของเขาอะไรเงี้ย ไม่ว่าคุณ ไม่ว่าคุณกับเขาเนี่ยได้คุยกันหรือไม่ได้คุยกัน แต่ว่าทางโซเชียลมีเดียเนี่ยแต่มองว่า เออ เขาก็ยังตาม ก็ยังดูอยู่อะไรเงี้ย อืม เนี่ย ต่อให้เขานะคะ จะเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ อยู่ได้ด้วยตัวเองหรือว่ายังไงเนี่ย เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเติมเต็มเนาะ แต่จริงๆอ่ะ มันก็เป็นไพ่ที่เติมเต็มนั่นแหละ แต่ว่ามันก็มีไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาด้วย การเติมเต็มของเขาอ่ะ มันก็เติมเต็มอยู่ส่วนหนึ่ง แต่การที่มีคุณอยู่ด้วยน่ะ มันก็น่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เนี่ย อยากมีการมาขอโอกาส อยากมีการมาขอเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นพูดคุยกันใหม่ เริ่มต้นทักทายกันใหม่อะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ย เพราะว่าเขา เขานะคะ เขาเหมือนกับว่าเขามีสติมากขึ้นน่ะ อืม ในการที่แบบว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็จบลงไปอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เขาตื่นรู้ เอ่อ ตื่นรู้แล้วก็มีการแบบได้ใช้ intuition นะคะ ได้ใช้เซนส์ของตัวเองว่า เขาเนี่ยจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร เออ เขาสัมผัสกับตัวเองได้ เขา connect กับตัวเองได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มันเลยทำให้เขาอยู่ในโหมดที่ว่าโอเค เขารู้ว่าอะไรคือความสุขของเขา แล้วก็เขาจะมองหาความสุขนั้นอะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ย อยาก อยาก reunion นะคะ อยากกลับมาเนาะ หรือว่าคุณกับเขาเนี่ยเคยรู้จักกันมานานแล้วก็ได้ หรืออีกในก็อีกในหนึ่งเนี่ย ก็เหมือนกับว่าคุณกับเขานะคะ เคยเป็นคู่กันมาก่อนในอดีตชาติ อันนี้ถ้าคุณ ถ้าคุณเชื่อนะ แต่ แต่ถ้าไม่ แต่ถ้าไม่ใช่ ก็คืออาจจะเป็นคุณเนี่ยรู้จักกันมานานแล้ว มันเลย มันเลยยังมีความผูกพันต่อกันนะคะ เออ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เนี่ยต่อให้เขานะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง ตื่นรู้แล้ว แต่ว่าแล้วยังไงล่ะ แล้วการที่มีคุณอ่ะ มันดีกว่าอะไรเงี้ย อืม เขาเริ่มใช้สติ แล้วก็พิจารณาเนาะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ในด้านความดื้อดึงของเขามันก็ยังมีอยู่ เออ เขาอาจจะยังไม่กล้าทัก ไม่กล้าส่งข้อความมาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ยังส่องอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ความดื้อดึงของเขานะคะ เขาก็จะมีการส่งข้อความกลับมาหาคุณเนาะ อยากมีการสื่อสารเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่อะไรกับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อยากวนกลับมาเนี่ย เขาไม่ยอมจบเนาะ มันเคยจบกันไปแล้วในจุดจุดหนึ่งอะไรเงี้ย แต่สำหรับเขาแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเขาในส่วนที่ดื้อดึงของเขาอะค่ะ มันคือส่วนที่เขาอะบอกกับตัวเองว่าเขาอยากกลับมาหาคุณอะไรเงี้ย อืม เนี่ย justice กลับหัวเนาะ มันก็คือความดื้อดึงของเขานั่นแหละค่ะ มันการมอง การมองเห็น เอ่อ ความ ความเห็นที่มันแตกต่างไปอะไรเงี้ย จากคุณอะไรเงี้ย เนี่ยมันเลยทำความที่เขาเป็นแบบนี้แหละ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นภาระทางจิตใจของคุณ อืม อืม มันเป็นภาระทางจิตใจ แล้วก็ แต่คุณเองก็มองเนาะว่าเขาอะ แต่เหมือนคุณก็มองว่าเป็นทั้งภาระ แต่ก็เป็นทั้งความสุขในเวลาเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็มีช่วงโมเมนต์ที่แบบมีความสุขด้วยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ มันเหมือนกับว่า ช่วงที่เคยผ่านมา เขาอาจจะทำให้คุณแบบเป็นคนที่อดทนมากๆ มากกว่าที่ปกติของคุณที่เคยเป็นอะไรอย่างเงี้ย จนแบบว่าบางครั้งคุณก็รู้สึกว่า เออ คุณเอาชนะตัวเองได้ แล้วคุณก็รู้สึกว่า เออ มันเป็น reward เนาะ ในความที่แบบ การที่คุณแบบพยายามกับเขามากๆอะไรอย่างเงี้ย เออ บางทีคุณก็รู้สึกว่า โอเคล่ะ มันไม่ชนะใจเขา แต่คุณก็ยังแบบ เออ ชนะใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เนี่ยเขาอยากมาเริ่มต้นใหม่เนาะอยากมาพูดอยากจะให้การเริ่มต้นนี้นะคะมันเป็นการเริ่มต้นที่แบบมันต้องสำเร็จเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่สำเร็จเขาก็แบบยังไม่อยากเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่คือความหวังของเขาโดยรวมเนี่ยมันคือการที่จะต้องไปอยู่จุดที่แบบว่าเป็นครอบเป็นครัวกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยถ้าเคยเป็นครอบครัวกันนะมันต้องกลับไปอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม แล้วก็ถ้าเข้ามาคุยตอนเนี้ย ไม่ว่าจะยากลำบากยังไงเนี่ย เขานะคะก็จะไม่ยอมแล้วเขาก็จะแบบว่าไม่ยอมต่ออุปสรรคแต่ว่าเออจะสู้มันไปแล้วก็แบบว่าให้มันไปอยู่ในจุดที่แบบว่ามันต้องสำเร็จอะไรเงี้ยอืม ส่วนตัวคุณก็สับสนนะคะคิด คิดสะระตะว่าเออจะเอายังไงเอ๊ะมันก็เคยดีแต่บางครั้งมันก็ไม่ดีเลยเออมันเป็นพิษมัน toxic อะไรอย่างเงี้ยคุณคุณเหมือนกับว่าคุณไม่แน่ใจว่าถ้าเขากลับมาจริงๆหรือว่าคุณวนกลับไปหาเขาจริงๆเนี่ย มันจะเอ่อเป็นยังไงต่อใน part ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมนะเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าตอนนี้คุณมั่นใจในตัวเองเนาะคุณเด็ดเดี่ยวนะคะคุณไม่ใช่แค่ ผู้หญิงผู้ชายราศีมังกรเท่านั้นแต่คุณเป็นมังกรที่มีความอดทน มั่นคงอยู่ในตำแหน่งของตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วยังดูดีมีเสน่ห์ด้วยเนาะอืม อาจจะเป็นเพราะว่าไพ่ครั้งแรกที่ขึ้น energy ของคุณคือ The Strength ใช่ไหมคะ ที่แต่บอกว่าเป็นชาวธาชาวธาตุดินแต่ว่าก็มี energy ของสิงห์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้คุณดูดีขึ้นมาเป็นคนที่แบบดูมีเสน่ห์เพราะคุณมีธาตุไฟเข้าไปในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะว่าโดยทั่วไปอ่ะธาตุดินเขาจะเนิบเนิบช้าๆใช่ไหมคะเนิบเนิบช้าๆแต่ว่ามั่นคงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ energy ของคุณคือ มันมี energy ของธาตุไฟเข้ามาเสริมด้วยมันเลยทำให้คุณดูเอ่อทั้งแบบ อดทนดูทั้งแบบเด็ดเดี่ยวมันก็เลยผสมกันเป็นความมีเสน่ห์อะค่ะที่มันทำให้เขาเลยแบบว่าเฮ้ยเขายังละสายตาจากคุณไม่ได้อะเขายังแบบเขาเอะใจในความเป็นคุณ คนใหม่ก็ได้เนาะด้วยความที่คุณต้องแบบ กอบกู้พลังที่เหลืออยู่ในตัวเองเนี่ยขึ้นมาให้กลับกลายเป็นคนใหม่ให้ได้อยู่อยู่ให้ได้อะไรเงี้ยเออมันเลยทำให้เขารู้สึกทึ่งในตัวคุณนะคะแล้วก็แบบคอยส่องคอยมองคุณอยู่ตลอดว่าคุณเป็นยังไงบ้างแล้วอะไรเงี้ยคุณตอนนี้เหมือน Queen of Wands อะก็คือแบบเป็น Queen ที่แบบถือไม้เท้ารอรับความสำเร็จอย่างเดียวอะไรเงี้ยอืมเพราะว่าคุณมั่นคงมาก มันแบบเป็นอะไรที่มั่นคงมาก่อนแล้วแล้วคุณยังดูดีมีไฟอีกอะไรเงี้ยเออมันเลยทำให้แบบ มัน attraction ได้ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะอืม เนี่ย คุณอาจจะแสดงออกก็ได้นะคะว่าคุณเนี่ยไม่ได้รอเขาแล้วนะอะไรเงี้ยอืมคุณไปอยู่ในจุดที่คุณต้องการแล้วอยากอยู่ในจุดที่คุณต้องการคุณอาจจะรู้สึก รู้สึกพิเศษ กับตัวเองก็ได้ว่า ความเจ็บปวดทั้งหมดที่มันมีเนี่ย มันทำให้คุณเป็นอีกคนหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่แกร่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากแต่ก่อนที่ก็ ที่ก็แบบอดทน บึกบึนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ พอมาเจอเหตุการณ์เนี้ย มันยิ่งทำให้คุณต้องแบบ งัดเอาความกล้าความเด็ดเดี่ยวในตัวเองเนี่ยขึ้นมาใช้ด้วยอะไรเงี้ย เออ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า อ่ะ ก็ไม่เป็นไร ฉันก็โอเคนะ ฉันไม่ต้องรอก็ได้มั้ง ฉันก็ไปของฉันเรื่อยๆอะไรเงี้ย เออ มันเขาเรียกว่า เอ่อ Hurt is make beautiful อะค่ะ เออ มันเป็นอารมณ์แบบเจ็บก็ดีเนาะ เจ็บแต่ดูแบบ เออ มัน มันทำให้ มันทำให้เรามองเห็นโลกอีกแง่หนึ่ง แล้วมันทำให้เราเป็นคนอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ย ที่แบบ เออ มัน มันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ อืม คุณ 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 mix พลิก energy ที่แบบว่าจริงๆแล้วความอกหัก ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความดราม่า คนอื่นอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ toxic ไม่ดีใช่ไหมคะ แต่คุณอะเอาสิ่งเนี้ยมาเป็นพลัง เหมือนกับเอาขยะมารีไซเคิลอะ เออ แล้วมันเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมา กลายเป็นตัวคุณที่มันดี ดีกว่าเดิม เป็นเวอร์ชั่นที่ ที่คนอื่นเห็นแล้วแบบ ว้าว เป็น Queen of Wands อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่มองว่าอย่างนั้นนะ อืม คุณอาจจะเคยอยู่ห่างกันก็ได้นะคะ แต่ว่าเนี่ย เพราะว่ามันมีไพ่สามไม้เท้ากลับหัวเนาะ แล้วก็ไพ่ เอ่อ The World นะคะ กลับหัวด้วย แต่มองว่าคุณอาจจะเคยอยู่ห่างกัน แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าคุณกลับเข้ามาอยู่ใกล้ๆกันแล้วไหม อืม หรือว่าอาจจะเป็นการที่แบบว่าเคยบล็อกกันในทางโซเชียลมีเดีย แต่ตอนนี้ไม่ได้บล็อกแล้ว มันเลยทำให้เขาเนี่ยเห็นคุณชัดเจนขึ้น เอ่อ เห็นความเป็นคุณเนี่ย เห็นความเป็นคุณที่มันชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มันทำให้เขาตกตะกอนแล้วก็แบบว่า เอ่อ ชัดเจน ในการตัดสินใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่าจะไปต่อหรือว่า จะไม่ทักคุณดีอะไรเงี้ย เนี่ย แล้วเขาก็เป็น แล้วเขาเองเนี่ยก็มีความรู้สึกที่แบบว่ามันยังมั่นคงอ่ะ อืม พอเขามองมาที่คุณเห็นคุณอ่ะ เขาก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังมั่นคงอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกที่เขามี ให้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ใดๆก็แล้วแต่คุณก็จะไม่ใช่คนที่จะเป็นฝ่ายที่ take action เนาะ เพราะคุณเป็น energy ของ Queen of Wands แล้วก็เป็น King of Swords นะคะ แต่มองว่าคุณจะไม่เป็นคนที่ take action ไม่ทำอะไรต่อไปใดๆในความสัมพันธ์นี้แล้วอะไรเงี้ย เพราะคุณเหมือนทำมาเยอะแล้ว คุณอดทนกับเขามาเยอะ คุณเป็นฝ่ายที่ทักก่อน เริ่มก่อน ชวนกินข้าวก่อนอะไรเงี้ย เออ แล้วก็เป็นฝ่ายที่รออยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย เออ แล้วเขาแบบ took it for granted อะค่ะ คือแบบเห็นสิ่งที่คุณทำเป็นของตาย เป็นเรื่องง่ายๆ เป็นเรื่องที่แบบว่าหันมาเมื่อไหร่คุณก็อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้คือคุณอยู่ตรงนั้นก็จริง แต่ไม่ใช่เป็นตำแหน่งที่ เขาสามารถ access เข้ามาได้ คือเขาเข้าไม่ได้อะไรเงี้ย มันเป็นตำแหน่งที่เป็นสำหรับคุณคนเดียวอะไรเงี้ย เออ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า อืม เขาเป็น energy แบบ King of Cup ที่แบบว่า อืม จะเข้าไปยังไงดีอะไรเงี้ย แบบรักก็รักอะไรเงี้ย ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย ไพ่ปิดจบนะคะ คุณ คุณไม่ take action ใช่ไหม พอคุณไม่ take action นะ คุณเป็น The Empress เลยค่ะ คุณแบบอยู่ คุณแบบเป็น energy ที่ grounded แล้วก็ stable มากๆ อยู่บนพื้นที่ของตัวเอง เอ่อ ชัดเจนกับตัวเอง มีเสน่ห์ แล้วก็แบบ คือเขาอาจจะอึ้งใน energy นี้ก็ได้เนาะ มันก็เลยทำให้เขาแบบว่า เออ ฉันรักคนนี้แหละ ฉันรักคนนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ แต่ว่าแบบ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะเข้าหายังไง เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะแบบว่า ก็ ก็มีกำแพง เออ ยังมีกำแพงอยู่กับเขาอะนะคะ แต่มองว่าอย่างนั้นเนาะ อาจจะไม่ใช่กำแพงที่แบบดูหยิ่งยโสอะไร แต่ว่าเป็นกำแพงที่แบบว่า เหมือนคุณเซตมาตรฐานใหม่ไว้อะไรเงี้ย ถ้าเขาไม่มีก็คือเขาเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ อืม โอเค ไหนดูไพ่ อืม chemistry นะคะ There are strong magnetic attraction here เห็นไหม พอคุณเป็น Queen of Wands นะคะ chemistry มันเกิดนะคะ เขารู้สึกว่าโอ้ เคมีที่เขาเคยมีกับคุณเนี่ย มันก็ amazing อยู่แล้ว แล้วตอนนี้ที่คุณเป็น Queen of Wands ด้วย เป็น The Empress ด้วยนะคะ เป็น King of Swords ด้วยนะ มัน มันเลยทำให้เขารู้สึกว่ามันดึงดูดจังเลยอะไรเงี้ย Calling in your soulmate นะคะ Your prayer affirmation and visualization นะคะ help bring you together นะคะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าการที่เขากลับมาเนี่ย คุณเคยร้องขอ soulmate ของคุณจริงๆ ซึ่งคุณก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเป็นคนนี้หรือเปล่า หรือเป็นคนใหม่ แต่ว่าคุณเอ่ยด้วยความที่คุณเจ็บปวดในช่วงที่คุณเยียวยาตัวเองอะค่ะ คุณอาจจะเคยตั้งจิตแล้วก็แบบว่าขอใครสักคนที่กลับมาแล้วก็แบบว่ารักคุณได้จริงๆ เป็นตัวของตัวเอง เอ่อ เป็นตัวของตัวคุณเอง แล้วก็แบบว่าเป็นคู่แท้คู่จริงๆอะไรเงี้ย เออ มันเลยทำให้ เอ่อ คู่ของคุณเนี่ยกลับมาเนาะ เพราะว่ามันมีไพ่หกถ้วยด้วยนะคะ อย่างที่ต่ายบอกอะเป็นไพ่หกถ้วยขึ้นเนี่ย น่าจะเป็นฝั่งคุณที่เป็นคนเคยร้องขอนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือไปอธิษฐานบนบานอะไรอย่างเงี้ย อืม กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้ได้คู่ ขอให้คู่ที่ดีเนี่ย ขอให้คู่ที่เป็นคู่แท้เนี่ย ได้เจอไวๆอะไรเงี้ย ได้เจอกันสักทีอะไรเงี้ย อืม มันก็เลยนั่นแหละ อาจจะเป็นเขานะคะ ที่เป็นคู่ของคุณจริงๆ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ร้องขอเขาก็ได้ แต่ถ้าเขาเป็นคู่คุณ ก็นั่นแหละ มัน มันเป็นคนที่คุณแบบว่าเรียกร้องหาค่ะ อืม คุณ มันเป็นคนที่คุณเรียกร้องหามาเอง เพราะว่ามันมี chemistry ต่อกันไง Release your ex นะคะ เขาบอกว่า the time has come to clear your energy นะคะ เนี่ยตอนนี้ที่คุณกำลังเคลียร์อยู่ แต่ว่าทำถูกแล้ว ก็คือเคลียร์ energy เก่าๆ เหมือนกับว่าอย่างที่แต่บอกว่าคุณอะตั้ง standard ใหม่ใช่ไหม คุณไม่ได้บล็อกเขาสูงจนแบบเข้าไม่ได้อะไรเงี้ย แต่คุณอะตั้ง standard ใหม่ ถ้าเขามี standard ที่มันครบ มันมาตรฐาน มันได้มาตรฐานอย่างที่คุณต้องการเนี่ย แล้วก็เหมาะกับความที่เป็นคุณนะตอนนี้เนี่ย คุณก็พร้อมนะคะ ที่จะแบบว่า release ก็คือ เอ่อ เคลียร์ เอ่อ ตัดเคลียร์นะคะ พวกเรื่องเก่าๆ หรือว่าคนเก่าๆ อย่างเช่นเขาหรือว่า energy เก่าๆเนี่ย คือคุณก็พร้อมที่จะแบบว่า เออ เคลียร์มันออกไปอะไรเงี้ย อืม แล้วคุณก็จะได้นั่นแหละ ได้เจอคู่ soulmate จริงๆ ซึ่งเป็นเขาหรือเป็นคนใหม่ก็ได้เนาะ แต่ว่าไพ่ เอ่อ ไพ่คนใหม่ไม่ขึ้นนะคะ แต่เห็นแต่เขาอะที่จะเข้ามา เขาฝากมาบอกว่ายังไงนะคะ เขาบอกว่า I wish I had treated you better เห็นไหม เขารู้ตัวนะคะว่าเขาอะแบบไม่ได้ดูแลคุณอย่างดี ให้มันสมกับที่ความเป็นคุณ เพราะตอนนั้นเขามองว่าคุณเป็นของตาย คุณเป็นคนที่เขามองกลับมา ยังไงคุณก็อยู่ที่เดิมอะไรเงี้ย ไม่ไปไหนหรอกอะไรเงี้ย อืม เขาเลยแบบไปโฟกัสเรื่อย ไป ไปที่อื่นเรื่อยอะไรเงี้ยค่ะ อืม เขาบอกว่า I remember every detail of that day นะคะ แล้วก็ I felt when I saw you with someone นะคะ เอ่อ I left when I saw you with someone เนาะ เขาบอกว่าเขาจำได้นะว่าวันนั้นน่ะ เอ่อ detail ต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะ เออ เขาจำมันได้ดีอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่าการที่เขาทิ้งคุณไปอ่ะ เขาเห็นนะว่า I left you I when I saw you with someone เขาบอกว่าเขาวันนั้นที่เขาไปอ่ะ คือเขาเห็นว่าคุณอ่ะอยู่กับคนอื่น แต่ไม่แน่ใจอ่ะ เป็นคำพูดของคุณหรือคำพูดกับเขาเนาะ เพราะว่าฝั่งเขาอ่ะมันมีไพ่สามดาบ แล้วกลับหัวมันเหมือน energy ของ เอ่อ รักสามเศร้า อย่างที่ต่ายบอกอะค่ะ ตั้งแต่แรกว่า เออ มันเหมือนมี energy ของรักสามเศร้า แล้วเขาก็เหมือนกับว่า เออ ไปเจ็บปวดมาอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ไม่รู้ว่า ไอ้ที่ว่าการเลิกกันไปเนี่ย เป็นเพราะเขาหรือยังไง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่มีเวลาให้คุณ ไม่สนใจคุณ แล้วก็ไม่แสดงออกในเรื่องความรักกับคุณ มันเลยทำให้คุณเนี่ยมีคนเข้ามาจีบหรือเปล่า แล้วเหมือนกับว่าคุณไปคุยกับคนใหม่ พอเขาเห็นอย่างนั้นนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่า เขาก็เลยต้องแบบว่าดึงตัวเองกลับมาอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็มานั่งทบทวนในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วเหมือนตัวเขาเองเขาก็ยอมปล่อยให้คุณไปอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าตอนนี้เหมือนเพิ่งมาคิดได้ว่า เออ ทั้ง ทั้งที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆแล้วคนที่เขารักที่สุด เขามีความรู้สึกให้มากที่สุด มันก็คือคุณอะไรเงี้ย อืม เขาเลยอยากวนกลับมาไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เขาอาจจะเป็นคู่โซเมทของคุณก็ได้ เพราะว่าคุณน่ะได้มีการอธิษฐานเรียกร้องขอใช่ไหมคะ แล้วนั่นแหละเขาก็เลยกลับมา อืม ไพ่บอกว่า Pleiades นะคะ Double Mission Channeling and Uplifting Humanity นะคะ ก็คือ Channeling and Uplifting Humanity ก็คือให้ให้ยกระดับความเป็นมนุษย์เนาะ มันก็คือตัวคุณนั่นแหละ ตรงเป๊ะแล้วเหมือนกับว่า intuition ของคุณอ่ะมันความมีสติปัญญา การ connect กับตัวเองได้ หรือกับตัวเขาเองก็ได้นะคะ เขาเองอย่างที่ต่ายบอกเขาบอกแต่บอกว่าเขามีสติมากขึ้นใช่ไหมคะ connect กับตัวเองได้มากขึ้น ฟังเสียงหัวใจตัวเองได้มากขึ้นเนี่ย ไพ่ใบนี้มันก็เลยขึ้นมาว่ามันเป็น double mission นะ มันเป็นเอ่อ mission ที่เขาจะต้องกลับมาเคลียร์ แล้วก็มันทำให้เขาเนี่ยได้ตื่นรู้อะค่ะ อืม เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเห็นคุณอะแบบ progress อะไปได้ดี ดูดีขึ้น ดูดีขึ้น แล้วก็ไม่ได้เป็นคนเก่า คือคุณ transform ตัวเอง ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับว่า โอเค ถ้าเขาไม่ transform ตัวเอง เขาก็อาจจะเจอวงจรเดิมๆนี้ก็ได้อะไรเงี้ย เออ มันเลยทำให้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกเนาะ เออ ซึ่งคุณก็ทำถูกแล้วนะคะ อยู่ในจุดของคุณ แล้วก็เป็นคนที่คุณต้องต้องการว่าคุณอยากเป็นคนในแบบไหนอะไรเงี้ย อืม ให้มันแบบ keep energy นี้เอาไว้อะค่ะ มันเป็น energy ที่ค่อนข้างดี แล้วก็มาถูกทางแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกร ไพ่ก็ดูอ่านยากๆนิดนึง ถ้าต่ายอ่านไม่ถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ แล้วก็มันเป็นคลิปแรกที่ต่ายอ่านในวันนี้นะคะ <laughs> ก็เลยพูดแบบว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วยเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลคำทำนายก็มีเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับต้นเดือนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย